ปี สองห้าหกห้าเนี่ย
ค่ะ
มูลค่าการเติบโตของ ของเอ่อธุรกิจไทยในในในกัมพูชาเนี่ยมันเติบโตอย่างสูงในเรื่องของมุมทั้ง export นะครับซึ่งก็ถือว่าแบบ สามแสน กว่าล้าน แล้วก็โตอย่างต่อเนื่องธุรกิจไทยที่ถ้าเข้าไปในพนมเปญที่เห็นได้ชัดเลยก็ที่เป็นแบบไม่ต้องคิดเลยก็คือปั๊มปตท.เต็มไปหมดตัว ธุรกิจเอ่อแม้กระทั่งกาแฟอย่างอเมซอน แล้วก็ธุรกิจอาหารของบ้านเราก็เข้าไปเยอะมากนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ไม่ว่าจะเป็น Black Canyon ไม่ว่าจะเป็น Fuji ตำกระเทยโอ้เข้าไปเต็มไปหมดเลยห้าง อีออน ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้างชั้นนำที่พนมเปญเนี่ยซึ่งก็เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งเปิดสาขาที่สามไปในพนมเปญที่เดียวนี่มีห้าง
อืม
อีออน ซึ่งเป็นเป็นแบบเป็นแสนตารางเมตรเนี่ยก็มีธุรกิจของคนไทยร้านอาหารไทยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแบรนด์ไทยค่อนข้างเยอะก็ต้องต้องบอกว่าเติบโตอย่างเร็วมากธุรกิจแบงก์ธุรกิจโรงพยาบาลเอ่อธุรกิจสายการบินที่เข้าไปเป็น
อืม ค่ะ
เป็นตัวบุกเข้าไปก่อนแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเอ่อธุรกิจที่เป็น large scale ที่เข้าไปแล้วเท่านั้นแต่จะเป็นธุรกิจที่ที่เป็น เอส เอ็ม อี เริ่มเข้าไปธุรกิจเอ่อ แฟรนไชส์พวกร้านอาหารธุรกิจเอ่อที่แตกย่อยออกไปแล้วก็เอ่อรวมไปถึงแม้กระทั่งสปาต่างๆคลินิกต่างๆต้องบอกว่าเอ่อ บริบทสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจไทยในในพนมเปญในกัมพูชานี่ก็ถือว่าขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ที่น่าสนใจกว่านั้นเองเนี่ยถ้าใน ธุรกิจแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเอ่อ เรามีธุรกิจไทยที่เข้าไปขยายตัวในประเทศกัมพูชาเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆการส่งออกของเราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เอ่ออย่างถ้าเห็นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนับตั้งแต่ปี สองห้าหกห้าเนี่ย
ค่ะ
มูลค่าการเติบโตของ ของเอ่อธุรกิจไทยในในในกัมพูชาเนี่ยมันเติบโตอย่างสูงในเรื่องของมุมทั้ง export นะครับซึ่งก็ถือว่าแบบ
อืม
สามแสน กว่าล้าน แล้วก็โตอย่างต่อเนื่องธุรกิจไทยที่ถ้าเข้าไปในพนมเปญที่เห็นได้ชัดเลยก็ที่เป็นแบบไม่ต้องคิดเลยก็คือปั๊มปตท.เต็มไปหมด
อ๋อใช่
เอ่อตัว ธุรกิจ แม้กระทั่งกาแฟอย่าง อเมซอน แล้วก็ธุรกิจอาหารของบ้านเราก็เข้าไปเยอะมากนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
เอส แอนด์ พี ไม่ว่าจะเป็น Black Canyon ไม่ว่าจะเป็น Fuji ตำกระเทยโอ้เข้าไปเต็มไปหมดเลยคือต้องบอกว่าร้านอาหารไทยเอ่อถ้าเดินอยู่ในห้าง
อื ม
อีออน ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้างชั้นนำที่พนมเปญเนี่ยซึ่งก็เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งเปิดสาขาที่สามไปในพนมเปญที่เดียวนี่มีห้าง
อืม
อีออน ซึ่งเป็นเป็นแบบเป็นแสนตารางเมตรเนี่ยก็มีธุรกิจของคนไทยร้านอาหารไทยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแบรนด์ไทยค่อนข้างเยอะก็ต้องต้องบอกว่าเติบโตอย่างเร็วมากอย่างเมื่อก่อนนี้เราอาจจะมีธุรกิจแบงก์ธุรกิจโรงพยาบาลเอ่อธุรกิจสายการบินเข้าที่เข้าไปเป็น
อืม ค่ะ
เป็นตัวบุกเข้าไปก่อนแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเอ่อธุรกิจที่เป็น large scale ที่เข้าไปแล้วเท่านั้นแต่จะเป็นธุรกิจที่ที่เป็น เอส เอ็ม อี เริ่มเข้าไปธุรกิจเอ่อ แฟรนไชส์พวกร้านอาหารธุรกิจเอ่อที่แตกย่อยออกไปแล้วก็เอ่อรวมไปถึงแม้กระทั่งสปาต่างๆคลินิกต่างๆเนี่ยก็เข้าไป แม้กระทั่งแฟชั่นต่างๆก็เข้าไปด้วยรวมถึงเอ่อพวกกลุ่มก่อสร้างต่างๆที่เข้าไป
อืม
ก็ต้องเรียกว่าอย่าง
ค่ะ
เอส ซี จี เนี่ย ก็เข้าไปมี เอ่อ flagship store ใหญ่เลยที่ที่ที่กัมพูชานะครับที่พนมเปญ
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าเอ่อ บริบทสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจไทยในในพนมเปญในกัมพูชานี่ก็ถือว่าขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม มันมีโอกาสอะไรคะพี่เมฆคะ ทำไม เอ่อ ธุรกิจไทยถึงได้แห่เข้าไปที่ทางกัมพูชาค่อนข้างเยอะคะ
ก็ต้องบอกว่า population ของเขาเนี่ยเอ่ออยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ล้านแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น เป็น young family คนมีผมมีโอกาสได้คุยกับเอ่อคนกัมพูชาเอ่อค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเขาว่าเป็นเขาเป็นครอบครัวที่ที่ไม่ใช่เหมือนคนไทยที่เอ่อมีลูกคนเดียวในหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขา
อืม
มีกันสี่ห้าคนหกคนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตของของเอ่อ
อืม อืม
ในภาคของของประชาชนของเขาเนี่ยประชากรเนี่ยเขาก็จะมีอัตราการเอ่อเกิดที่ที่มากกว่าเราเยอะมากขณะที่เราเนี่ยจะติดลบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของเขาเนี่ยเอ่อ growth rate ของเขาเนี่ยสูงมากแล้วก็ จี ดี พี ของเขาก็เติบโต แล้วก็ เอ่ออย่าลืมว่าเขามีการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะแน่นอนเอ่อหลักของเขาที่ผ่านมาที่อย่างโดดเด่นได้อย่างเห็นได้ชัดก็คือ ตัวจีนเองซึ่งไปลงทุนทั้งเอ่อ ในระดับ infrastructure เลยไม่ว่าจะสร้างสนามบินสองสนามทั้งที่เสียมเรียบทั้งที่พนมเปญทำ expressway ไปลงทุน ในแง่ของการท่องเที่ยวต่างๆร้านอาหารต่างๆค้าปลีกต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไปพนมเปญนี่ก็ ป้ายจีนเต็มไปหมดเลยนะครับก็ก็ต้องบอกว่า แม้กระทั่งพวกอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยโอ้เข้าไปนี่ตกใจนะครับหมู่บ้านเขาหมู่บ้านแนวเราเราเวลาเราดูดูภาพเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นเห็นเห็นตึกสูงๆแต่จริงๆเนี่ยคนกัมพูชาเขาชอบอยู่บ้านแนวราบกันมากกว่านะครับก็จะเห็น
เขานูใช่ไหมพี่
หมู่บ้านใหม่ๆเต็มไปหมดเลยในในพนมเปญและยิ่งที่ที่เขาเพิ่งสร้าง สะพานใหม่ที่เชื่อมระหว่างเกาะเพชรข้ามไปอีกโซนหนึ่งของเขานี่ก็มีโอกาสไป survey ก็ก็น่าตื่นเต้นเลยครับ
อืมค่ะพี่เมฆคะอย่างคนจีนที่เข้าไปลงทุนนักธุรกิจที่เข้าไปลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกิจการของคนจีน เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นแบบเอ่อเอ่อคนท้องถิ่นด้วยแล้วก็ร่วมกับทางจีนด้วย คือคือกำลังคิดว่ารายได้ต่อหัวของกัมพูชาจริงๆอ่ะคนกัมพูชาเนี่ยมันเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยไหมนอกจากประชากรก็โตแล้วก็เอ่อเรื่องของการลงทุนในประเทศเขาอ่ะก็แสดงว่าต่างประเทศที่เขาไปลงทุนก็คงจะเห็นโอกาสตรงนี้ด้วย
คือคือต้องบอกว่าคงมีทั้งสองรูปแบบมีทั้งเอ่อ joint venture
ค่ะ
มีทั้งเอ่อลักษณะที่เขาไปพูดง่ายๆว่า invest ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองเอ่อที่กัมพูชาเขาค่อนข้าง เปิดอิสระไม่ไม่ได้ควบคุมว่าจะต้อง joint venture ต้องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการลงทุนที่ที่ลงไปเลยร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ที่ที่เป็นของคนจีนหรือเป็นคนต่างชาติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อใน อย่างก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะทุนจีนนะอย่างของมาเลเซียเองเนี่ยก็เข้าไปเยอะนะครับเกาหลีช่วงหนึ่งก่อนโควิดก็เข้าไปเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นตลาดตลาดตรงนี้มันก็เลยไปกระตุ้นให้ตัวเอ่อ จี ดี พี แล้วก็เอ่อตัว รายได้ต่อหัวของคนกัมพูชาเนี่ยมันเติบโตขึ้นโดยอัตโนมัติซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าอย่าง อย่างอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือห้างอีออน ไปตั้งแต่ห้างแรกซึ่งอยู่ในกลางใจเมืองเลยก็
อืม
ก็ยังบอกโอ้โหจะมีกำลังซื้อได้ยังไง เผลออีกสองปีขึ้นห้างที่สองอยู่ไม่ได้ห่างกันมากเลย เผลออีกสองปีโผล่ขึ้นมาอีกเป็นเป็นห้างที่สามคราวนี้ใหญ่โตมโหฬารเลย
อืม อืม
ซึ่งเขาก็ไปจับโซนนิ่ง ของการขยายตัวของเมืองเฉพาะพนมเปญอย่างเดียวยังยังไม่นับเอ่อเสียมเรียบซึ่งเป็นเมืองที่เป็นตลาดของนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีธุรกิจไทยที่เข้าไปปักธงตั้งแต่เอ่อเริ่มเขาเขาเริ่มต้น
ค่ะ
กลับมาจากจากหลังจากที่เวียดนามถอนทัพไปแล้วก็เริ่มนั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทิฟฟี่ที่เข้าไป มีโรงแรมเป็นเจ้าของโรงแรมหลายแห่งมีโรงงาน
อืม อืม
ยาที่นู่นรวมไปถึงมีสถานีโทรทัศน์ เป็นของตัวเองด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าธุรกิจไทยที่เข้าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าปักหลักกันมั่นคงหรือกลุ่มของ บี ดี เอ็ม เอส เองที่มีทั้งโรงพยาบาล ไซส์ใหญ่อยู่ที่นู่น รวมทั้งแบงก์ไทยหลายแบงก์ที่เข้าไปเป็นสาขาถึงแม้จะไม่ได้ใช้ชื่อ S เอส ซี บี แต่แต่ก็แต่ก็ ใช้โลโก้เป็นตัว lead แล้วก็คนไทยเราก็รู้ว่าเป็นไทยแล้วยิ่งตอนหลังเนี่ย ตัวปตท.บุกเยอะมากนะครับเราก็ถือว่าเป็นธุรกิจน้ำมันก็กลายมาเป็นเบอร์หนึ่งฮะของของที่นู่นได้เลย
อืม อืม
จากเมื่อก่อนนี้เป็นโทเทลอะไรเงี้ยก็กลายมาเป็นปตท.ที่ยึดมีพื้นที่มากมากกว่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือรถยนต์เมื่อก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้รถยนต์ที่กัมพูชาก็จะรถเก่าๆโอ้วันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเออสองสามปีที่ผ่านมานี่เห็นได้เลยว่า
ซุปเปอร์คาร์เลยป่ะคะ
รถใหม่นะครับแล้วผมเองอะพูดเล่นๆบอกว่าถ้าเอา ดัชนีโรลส์รอยเบนซ์ลีย์มาวัดกันว่าประเทศไหนรวยที่สุดในโลก แล้วก็ระหว่างเพิ่งว่าแค่ออกจากสนามบินที่พนมเปญเข้าตัวเมืองเนี่ยก็ได้เห็นโรลส์รอยวิ่งอยู่ตามถนนเนี่ยสี่ห้าคันแล้วในในเวลาปกติซึ่งก็ต้องบอกว่าเอ่อเห็นได้ชัดเจนว่าเอ่อเขาเติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับ
ค่ะแต่เป็นคนสัญชาติเขาเองไหมคะที่ขับรถลอยเนี่ยพี่เมฆหรือว่า
ใช่ใช่ครับ
จริงแล้วเป็นทุนของคุณทุนข้างนอกเข้าไป หรือเป็นคนของเขาเอง
อ่าก็คงมีทั้งสองอย่างนะครับแต่ก็แต่ก็เห็นคนกัมพูชาขับเอ่อซุปเปอร์คาร์กัน
อืม
เป็นเรื่องปกตินะครับเขาเขาอาจจะไม่ได้แบบมาใช้เหมือนเป็น weekend car แบบบ้านเราแต่เขากลายมาเป็นแบบเอ่อ
ค่ะ
week weekday use เลยนะครับปกติอย่างบ้านเราโรลส์รอยก็จะเป็น
โอ้
occasion แบบเออไป gala dinner ไปในพวกนี้แต่ของเขาไม่เขามาใช้กันในในชีวิตประจำวันเลยก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็แต่ที่ตรงนั้นมันคงเป็นตลาดเอ่อที่มัน niche มากแต่ถ้าถามว่าโดย mass เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเอ่อรถยนต์เนี่ยเป็นรถยนต์ค่อนข้างต้องเรียกว่าใหม่เลย นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อืม อืม
รถไฟฟ้าเริ่มมีมากขึ้นนะครับ
เออพี่เมฆเขาไปทำมาหากินอะไรคะทำไมถึงได้ <chuckles> ร่ำรวยขนาดแสดงออกได้ชัดเจนถึงสินทรัพย์ขนาดนี้คะ
เออ
กินอะไรคะพวกนี้
ก็ถ้าถ้าเป็นไปอย่างที่ หลายๆคนพูดอันหนึ่งมันอาจจะมีเรื่องของตลาดเกร
เทาๆ
เทาๆเข้ามาบ้างแต่ผมว่าบนบนพื้นฐานเนี่ย
อืม
ไอ้เทาๆเนี่ยมันก็คงไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนมีรถดีๆได้ทุกทุกบ้านหรือมีตลาดเอ่อพวกอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับมันก็คงมีพื้นฐานที่มันมีอย่าลืมว่ามันมีโรงงานใหม่ๆที่เกิดขึ้น มากในกัมพูชาในประเทศต่างๆที่เข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นรายได้ต่อหัวของเขาขั้นต่ำเวลาเราดูเราชอบดูขั้นต่ำนะเราไม่ได้ดูเอ่อคนคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเอ่อขั้นตอนนี้ขั้นต่ำก็อยู่ที่ หกเจ็ดพัน บาทต่อเดือน ซึ่งมันก็โตขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ามาดูที่เป็นพวกพนักงานทั่วไปเนี่ยเขาก็ขึ้นระดับเป็นหมื่นแล้วเหมือนกัน
อืม
นะครับอาจจะเป็นหมื่นต้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไงก็ตามเพราะว่า ผมก็เป็นคนชอบ observe ก็เข้าไปในห้างเขา
ค่ะ
ก็เห็นคนแต่งชุดทำงานไปกินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นกันตอนโดยเฉพาะตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมี Family มาเดินช้อปปิ้งกัน เยอะมากนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเอ่อเราไม่ต้องแลกเงินเรียลเลยเราเอาเงิน ยู เอส เข้าไปใช้ได้เลยเพราะว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมีป้ายราคาสองละสองอันเสมอก็คือมีป้าย ยู เอส กับมีป้ายเงินเรียลคู่กันอยู่ที่เราจะเลือกใช้อะไรนะครับ
อืมค่ะแสดงว่ากำลังซื้อส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมันมาจากข้างนอกไอ้ตัวข้างในเขาเองเนี่ยที่เป็นเรื่องของเอ่อรายได้ที่จะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยมันไม่ค่อยมีคือเราอาจจะค่อยนึกไม่ค่อยออกนะคะก็
เขาก็มีส่งออก
นึกท่องเที่ยว
เขาก็มีส่งออกแต่ผมว่าท่องเที่ยวเขาก็เฉพาะเมืองนะครับเฉพาะเมืองเอ่อโดยเฉพาะอย่างเสียมเรียบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองหลักพนมเปญเองก็ไม่ได้มี
ก็ส่งออกอะไรคะพี่ อ๋อ
มีธุรกิจเอ่อท่องเที่ยวอะไรที่นั่นแต่ก็จะเป็นเมืองที่เอ่อกลายมาเป็นเมืองที่เอ่อมี คนต่างชาติมาลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ตัวเอ่อ เรียกว่าตลาดของ middle class เนี่ยมันถึงโตเร็ว มันอาจจะเป็นเหมือนกรุงเทพอะครับเอ่อโตที่เมืองกรุงเทพเป็นหลักถ้าเทียบเทียบเสียมเรียบก็เป็นตลาดท่องเที่ยวพรีเมียม
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเป็นภูเก็ตบ้านเราอะไรเงี้ย คือถ้าผมจะเปรียบเทียบก็ให้เห็นชัดๆก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เอ่อการที่เอ่อเนี่ยจริงๆเดือนกันยาประมาณประมาณเนี้ยเขาจะไปเปิดสนามบินใหม่แล้วถ้าเขายังอยู่คงคงเอ่อ
ค่ะ
step เดิมของเขาสนามบินใหม่ที่พนมเปญที่ทางจีนลงทุนเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเมืองค่อนข้างได้เยอะนะครับ
ค่ะแสดงว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ทุนเนี่ยก็คือชัดเจนแหละเป็นจีนที่เข้าไปเรื่องของ infrastructure
เป็นใหญ่เยอะที่สุดครับเยอะที่สุด
เยอะเยอะที่สุด <chuckles> แล้วก็เข้าไปทำธุรกิจเยอะที่สุดด้วยโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ก็เป็นจีนอย่างสีหนุวิลก็เห็นบอกว่าแทบจะเป็นจีนเลยใช่ไหมคะพี่พี่เมฆ
ก่อนโควิดนี่เกาหลีเยอะนะครับ
อืม
ก่อนโควิดนี่คือจีนกับเกาหลีนี่สู้กันเลยครับเพราะว่าแต่พอหลังโควิดเนี่ยก็เห็นเลยว่าเกาหลีหายนะครับจีนเอาจริงๆจีนก็ทยอยกลับมาแล้วเท่าที่ผมพอทราบมาเนี่ยทุนไทยก็ไปไล่เทคตึก
อ๋อเกาหลี อ๋อ
เก่าที่ยังสร้างไม่เสร็จ เอามา
อืม
เอามาทำโปรเจกต์ให้จบนะครับก็
อืม
ก็ต้องบอกว่าเออ พอเขา เศรษฐกิจเขาโตเร็วเนี่ยเออ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ให้ middle class เขาเขาก็โตตามขึ้นไปด้วยแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าดูแนวโน้มเนี่ยแม้กระทั่งโรงโรงเรียน international อะไรพวกนี้ก็มีมากขึ้น เพราะว่าเขาเองเขาก็เออโดยเฉพาะเจนใหม่ของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นเจนที่ที่เอ่อพูดง่ายว่าเกิดมาหลังสงครามแล้วหรือโตมาในช่วงสงครามของเขาเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเป็น top แล้วก็พยายามที่จะพัฒนา family เขาเพราะเขารู้ว่าวีของเขาคือ population เขาหายไปเยอะนะในช่วงสงครามกลางเมืองเขาเขาก็พยายามเอ่อเอ่อ produce ตัว เจนใหม่ของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะพี่เมย์คะกฎระเบียบอะไรของเขาในเรื่องของต่างชาติที่เข้าไปลงทุนเนี่ยเปิดรับแค่ไหนคะเมื่อสักครู่พี่เมย์บอกมันไม่มี
ง่ายมากครับ
มันไม่มี cap เลย
ทุกอย่างง่ายมากเร็วมากทุกอย่าง flexible มาก
ค่ะ
ฝากเงินเป็นเมื่อก่อนนี้เราฝากเงิน ยู เอส กันไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเราฝากเงินเป็น ยู เอส ได้แล้วก็โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกไม่ไม่ไม่กล้าฝากเหมือนกันครับดอกเบี้ยสูงมาก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
กลัวไม่ได้คืน
ผมจำตัวเลขเป๊ะไม่ได้แล้วนะครับซึ่งบ้านเราต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาไป เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เออเราก็ฝากเป็น ยู เอส ได้ฝากเป็น เป็นเป็นเงินบาทได้เลยโดยตรงไม่ต้องนั่นคือเพราะฉะนั้นเขาเขาจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
flexible กว่ากว่ามันก็เลยทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยเขาไปทำทำให้ง่ายแล้วก็เร็วมากเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เศรษฐกิจเขาก็
ค่ะ
โต ครับผม
อืมค่ะอย่างนี้แสดงว่าอ่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ต้องน่าจะต้องสูงตามด้วยนะคะถ้าเงินฝากสูงขนาดนี้
ก็ก็ก็คงไปตามนั้นแต่อย่าลืมว่าอย่างทุนจีนเขามาเขาก็ไม่ได้มามากู้ local ไง
อ๋อทุนเขามาเอง
เขาก็ กู้กู้มาจากจากที่รัฐบาลจีน support เพราะว่าธุรกิจจีนเองก็มีรัฐบาลจีนหนุนหลังของเขาอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะพี่เมฆแล้วอย่างสัดส่วนการอ่ะอย่างสมมติว่าอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยเราก็ยังต้องคงสภาพไว้นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยก็ถือเกินจากนี้ไม่ได้ของเขาเป็นไหมคะเขามี cap ไหมคะแต่ละอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหรือว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยห้ามถือเกิน
ผมเข้าใจว่าไม่มีเลยนะเพราะว่าหลายๆตึกเนี่ยเป็นของจีนเลย
เปิดอิสระ
คือตึกแท่งตึกสูงๆใหญ่ๆผมเองผมก็งงนะว่า จะขายใครคือมันใหญ่มากอะตึกมันแบบใหญ่ scale large scale แบบ คือใหญ่กว่าบ้านเราอะคอนโดบ้านเรายังแบบเป็นแท่งๆโอ้โหอันนี้สามสี่แท่งติดๆกัน แล้วก็เลยไปอีกหน่อยก็มีแล้วก็ คือแล้ว character มัน ดูก็รู้อะว่าเป็นของจีน นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่าเขา open มากเพราะว่าเขาก็คงจะจะอยากจะ speed up ตัวเศรษฐกิจของเขาให้เร็วที่สุดแล้วก็มีโครงการใหม่ๆตลอดเวลาจริงๆก่อนที่จะเกิด เหตุการณ์กระทบกระทั่งกันเนี่ย โอ้อันนี้ถ้าเกิดนี่ก็คงเดือดร้อนไปเรียบร้อยแล้วก็ก็มีการเตรียมจะ เจ วี กับธุรกิจมีเดียในในกัมพูชาอยู่เหมือนกันก็เริ่มพูดคุยมีเริ่มผลัดกันมา visit กันเรียบร้อยแล้วด้วยโอ้ก็ก็เตรียมจะขยายงานของ Index เข้าไปในกัมพูชามากยิ่งขึ้นแต่ก็พอดีมีจังหวะนี้พอดีก็อืม
อืม
ก็โชคดีนะครับ
ค่ะ
คือมุมหนึ่งถ้า
<chuckles> โชคดีของ Index
เรียบร้อยแล้วก็คงเดือดร้อนหนักกว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่ามีมีเหตุการณ์นี้ก็เลยแตะเบรกกันไว้
เออ
นะครับแต่ถ้าถามผมว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับเอ่อถ้าทุกอย่างกลับมาในสถานการณ์ปกติเนี่ยผมก็ยังมองว่าตลาดกัมพูชาเป็นตลาดที่เป็นโอกาสของของคนไทยเยอะนะครับในหลายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อา
food ไม่เรื่องเรื่องของ healthcare แล้วก็ beauty หรือ
อื ม
architect and decor เพราะว่าตลาดเขาโตวันโตคืนแล้วเองเขาเองก็ไม่ได้เลือกของถูกอย่างเดียวเขาก็เลือกของคุณภาพด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ในมุมหนึ่งเนื่องจากเราส่งออก ซอฟต์พาวเวอร์ของเราค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ละครไทย
ละคร อืม
ก็เป็นเรื่องฮิตของเขาที่นู่นก็จะดูสังเกตได้ครับคน ที่พนมเปญเนี่ยจะแต่งตัวเอาว่าเดินมาแยกไม่ออกนะครับว่าคนไทยหรือคน
ระหว่างคนไทยกับคน
เหมือนเหมือนมากเหมือนมากวิธีการแต่งตัววิธี
กัมพูชา โอ้โฮ อืม
makeup เอ่อไปในทิศทางแล้วก็ร้านอาหารที่ฮิตเนี่ย
อืม
ก็ร้านอาหารไทยทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ที่ที่คนนั่งรับประทานกันเอ่ออาหารญี่ปุ่นอาจจะมีนั่งบ้างอาจจะเกาหลีอาจจะมีบ้างแต่ร้านร้านอาหารไทยอะฮิตฮิตทั้งนั้นเลยมันมันลิ้นเดียวกันเลยครับรสนิยม
อือฮึ
มัน
อืมค่ะ
เอ่ออันอื่นเขาอาจจะทานเป็นมื้อพิเศษแต่อาหารไทยคือมื้อปกติของเขา
ค่ะ อาค่ะเหมือนพี่ปุ้ยพูดเหมือนว่าใครที่ไปเปิดทำธุรกิจที่นู่นน่ะคือหนึ่งง่ายสะดวกแล้วก็เร็วแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันมี demand พี่เมฆบอกมันมี demand
ใช่ใช่
เปิดไปคือโอกาสเจ๊งน้อยอ่ะโอกาสเจ๊งน้อย
demand ที่เขาโตขึ้น ใช่ใช่คู่แข่งยังยังยังไม่ได้ดุเดือดนะ เราก็มีหมดแล้วนะครับมีพิซซ่าถ้าผมจำไม่ผิดพิซซ่าคัมพานีก็ไปแล้วนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็กลุ่มโรงแรมของเราก็เข้าไปเยอะมาก นะฮะแล้วก็แม้กระทั่งเสื้อผ้าแฟชั่น
อืม
cosmetic นี่เข้าไปเต็มเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคือเขาเขายังไม่ได้ไปถึง
อืม
high-end brand เพราะฉะนั้นโอกาสของของธุรกิจไทยที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
beauty เกี่ยวกับเรื่องความงามอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะพอ เออมันก็คงเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ เขาห้ามละครไทยฉายอยู่อะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็อาจจะเอฟเฟกต์พอสมควรแต่แต่ตอนที่จริงๆก็ไม่กี่ปีนี้เองที่ที่เขาเปิดให้ละครไทยเข้าไปเนี่ยก็ก็ฮิตเลยนะครับ
อืม
ทันทีที่เข้าไปก็ฮิตผมมีโอกาสคุยกับคน คนกัมพูชาบอกว่าทำไมไม่ชอบดูหนังฮอลลีวูดหนัง
ค่ะ
หนังอะไรพวกนี้เขาบอกว่า ดูไม่รู้เรื่องมันเร็ว ของละครไทยเข้าใจง่ายไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวแต่มันเข้าใจง่ายแล้วมันแบบบ้านๆดีดูแล้วไม่
อ๋อ
โอ้ของฮอลลีวูดมันตัดเหตุการณ์สลับไปสลับมา มิสนิดนึงก็งงแล้วฮะ มันเขาก็เลยแล้วก็วัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันมันก็เลยคงคงทำให้เขาแอบสอบมันได้ง่ายแต่เขาต้องบอกว่าเออคงเออใช้เวลาอีกพักหนึ่งที่กว่าจะ
อืม
เอาให้ให้เลิกรบกันก่อนแล้วกันครับตอนนี้
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ